Hello my friend ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ป๊าป๊ากับปุณจะมาทำการ summon unit mythic อีกแล้ว ตัวละครระดับ mythic ตอนนี้จะเป็นไททันซีนีมาแมนโดยคลิปนี้จะเป็นน้องน้ำปุนนะที่ทำการ summon นะ แล้วก็คือตอนนี้patch ใหม่อัปเดตแล้ว แล้วเราจะมารีวิวฟีเจอร์ใหม่ก็คือฟีเจอร์ trade ด้วย คืออันนี้ ฟีเจอร์นี้คือฟีเจอร์ trade เดี๋ยวเรา summon เสร็จแล้ว แล้วเรามารีวิวให้ดู โอเคไหม
ใช่
โอเคนะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้คือน้องนปุนเนี่ยใช้ game pass เนาะเดี๋ยววิธีการ summon ของเราวันนี้นะ น้องนปุนจะใช้ game pass แล้วก็บวกกับ Lucky Boost เปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มเป็น 0.4% โอเคไหมเดี๋ยวเรากดใช้ Lucky Boost ก่อนเลย
เอาเป็นว่าหนูผมใช้ Lucky Boost แล้วก็ Lucky ครับ จะเป็น 0.4 ครับ
โอเค เปอร์เซ็นต์การออกจะเพิ่มขึ้น โดยที่ น้องปุนมีเหรียญทั้งหมด 11,990 เหรียญทองเอ้
เป็นไง
ย ดูซิว่าจะได้ไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่าตอนที่ป๋าสุ่มนะ ใช่ไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวปุนกดใช้ Lucky Boost เลย กดเลยลูก เอาแล้ว เอาใจช่วยด้วยนะ my friend เอาเลย
Use one
use one โอเค กดเลยปึ๊บ โอเค
ไป
เอาแล้วทีนี้เราจะทำการเข้าไป summon unit เลย อ่ะ ขอให้ได้ไททันซีนีมาแมนดูเข้าไปดูซิพาเพื่อนๆเข้าไปดูหน่อยปุนว่าจะเป็น 0.4% ละ นี่ จากตอนแรกจะเป็น 0.2 เพราะว่ามีแค่
อุ๊ย
game pass ตอนนี้จะเป็น 0.4 แล้ว ไททันทีวีแมน Legendary ก็จะกลายเป็น 4% โอเค อ่ะ ปุนพร้อมหรือยังลูก
ครับ
พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ โอเค เดี๋ยวทุกคนมาช่วยลุ้นพร้อมกันนะ เดี๋ยวเริ่มเลยตั้งแต่แรกนะ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะ โอเค หนึ่ง สอง มาเลยฮึก เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคน โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เกือบ
ครั้งแรก ครั้งแรกของนะปุนสุ่มครั้งแรก ทุกคนดู หนึ่ง สอง ฮึบ
โอ
ว้า
้
วได้ซีนีมาแมนพร้อมกับทีวีแมนเลยทุกคน โอ้โห ดวงดีมาก ได้ทั้ง Legendary แล้วก็ได้ทั้ง Mythic เลย ในครั้งแรกครั้งเดียวเลย ใช้เหรียญ900 900 เหรียญทองเอง ครั้งแรกคุณได้เลย โอ้โห ดวงดีมาก ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปที่ป๊า summon นะ ของป๊าเองนะ คือ
สุ่มโคตรยาก
สุ่มยากมาก ขนาดป๊าใช้ Lucky Boost เพิ่มเนาะ แต่ป๊าใช้เป็นแค่ 0.2% น่ะ คือแบบป๊าสุ่มจนเงินหมด10,000ป๊ายังไม่ได้เลยอ่ะ น้องปุนสุ่มครั้งเดียวได้ทั้งตัว ซีนีมาไททันซีนีมา แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นไททันทีวีแมน โอ้โห พอแล้ว ครั้งเดียวเราเลิกเลย จบคลิปไหม <laughs> โอเคไหม
เฮ้ยอย่ารีวิวก่อนไหม
เดี๋ยวเรารีวิวด้วย แต่เดี๋ยวเราตัดคลิปไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอให้ summon unit เนี่ยมันเปลี่ยนไปจากไททันทีวีไททันซีนีมาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เราจะเข้ามา summon อีก โอ้
โอ้โห
มา my friend มาต่อหลังจากที่เมื่อกี้
ได้ทีเดียว
น้องนปุล summon ครั้งเดียว
เป็นไงล่ะ
เมื่อกี้ได้ทั้งตัว Mythic Legendary Epic คือที่มีทั้งกระดานน้องนปุลได้หมดในครั้งเดียว โอ้โห สุดยอดมาก โอ้สุดๆไปเลย เอาตอนนี้คือตัว summon unit อ่ะเปลี่ยนไปแล้ว จากเมื่อกี้น้องนปุลได้ตัว Cinema Man ไปแล้ว ตอนนี้ ตัว unit จะเปลี่ยนเป็น Upgrade Titan Cameraman แล้วก็ตัว Legendary จะเป็น Secret Agent อ้าวเดี๋ยวนปุลจะไปทำการ summon อีกครั้งหนึ่งอย่าบอกนะ
ใช่
อย่าบอกนะ
เด็ดดื้อเด็ด
ว่าอีก หยุดหยุดแล้ว อย่าบอกนะว่าอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
จะได้หมดเลย
นะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปแล้วนะปุณนะ
อย่าอย่านะ
โอเคโอเคอ่ะไป
อย่า พร้อม3
2 1มา
1
เอ้ยยังยังยัง
ยังไม่ยังเอ้ย
เอ้ยแต่ได้แล้วมา อุ้ยยังยังยังเอ้ยจะได้
ยัง
agent อีกตัวหนึ่งแล้ว
1 2 3
มาเอ้ยเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเอ้ยเริ่มมายังยังยัง 1 2มาเอาเลย อุ้ยมีแต่ตัว epic ออก
1 2 3
มา อุ้ยยังไม่ออกยังไม่ออกเลยพร้อม
อุ้ยค่ะ 1 2 3
มา เอ้ยยังยัง <laughs> มา เอ้ยยังยังไม่ออกสองสาม โอ้โหยังยังเอาอีก1 2มา ไม่มาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใครอื้อ
อุ้ย ยังไม่มา
1 2 3
มา อุ
โอ้
ยไม่ออก
้ยได้เลยเจ้
แต่เอาทุกคนเอาใจช่วยน้องปุ้นหน่อยนะ เอ้ยโอ้ยได้ agent ได้ agent มา โอ้โหถึงเดเดดึงถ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 ึงเอาเลย โอ้ยไม่มาโอ้ยคือครั้งนี้ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้ว เอาใจช่วยด้วยนะ อัปเกรด Titan Cameraman ออกมาซะเถอะเพราะว่าถ้าครั้งนี้ไม่ได้เหรียญหมดแล้ว <laughs> นะปูนพร้อมไหม พร้อมนะอ่ะเดี๋ยวพอถ้าเกิด summon เสร็จเดี๋ยวเรามา รีวิว feature trade นะอ่ะ
น่ะ
พร้อมยัง นะหนึ่ง
ฉี่จะลาดแล้ว
ฉี่จะลาด <laughs> มันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอโอเคหนึ่งสองสามมา โอ้ ไม่ออกทุกคน โอเคทุกคน โอ้ยถือว่าก็โอเคอยู่นะปุณนะ อย่างน้อยก็ได้ Cinema Man มา
ใช่
อัปเกรด Titan Cameraman ไม่ออกมันโถเอ้ย เอาจนเหรียญทองหมดเลย เอาไม่เป็นไรทีนี้เดี๋ยว Pakapun จะมารีวิวฟีเจอร์ใหม่คือฟีเจอร์ trade ที่อยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างนะ โอเคอ่ะเดี๋ยว Pakapun จะลอง trade ให้กันดูว่าใช้งานยังไงอ่ะขั้นแรกก็กดเข้าไปเลยใน trade ปุ๊บเลือกชื่อเพื่อนที่เราจะ trade ให้นี่เป็นชื่อป้าเอง
แล้วเขาก็จะบอกว่า อันนี้คุณจะต้องการเทรดกับเขาไหม
คือรอตอบรับ
คือจะมีการบอกว่า yes you know
ก็ต้องรอให้เพื่อนตอบ yes มาโอเคมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาพอขึ้นหน้าต่างเนี้ยให้เราเลือกตัวที่เราจะ trade ให้เพื่อนเดี๋ยวจะลอง trade ตัว agent ไปก่อนแล้วกันเนาะ ลองดูเนาะลองดูปุ๊บกด
ฮะ
agent ไป แล้วกด ready ใช่ไหม
หนูก็จะลองนี่ แล้วพอ ready ปุ๊บ
นี่คือเพื่อนบอกมาว่า จะ trade ตัว Large Cameraman มาให้
ready แล้วพอปรากฏ ready
แล้วทีนี้ป้าก็ต้องกด ready เลยใช่ไหม
กดปุ๊บก็จะ reload
โอเคพอ reload ปุ๊บ
รอ
ดูซิว่า Large Camera จะมาไหม
ได้แล้ว
สำเร็จ your trade สำเร็จแล้วโอเค ไหนดูซิมาไหม นี่ไงตัวนี้ Large Cameraman มาแล้ววันนี้น้องปุณก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่แต่ครั้งเดียวครั้งแรก <laughs> โอเคปุณฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
กดแล้วก็แชร์กด subscribe ด้วยครับ
อย่าลืมนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาตามล่าอัปเกรด Titan Cameraman ให้ได้เลยคลิปนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย My friend เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว